ส่งงาน เอาผาดไม่ใช่สิ Vellfire นะครับคันนี้ <laughs> สับสน <laughs> อ่ะนี่คือ Vellfire อีกหนึ่งคันครับเดิมทีเป็นสีดำนะแล้วก็เอามา wrap เป็นสีออกมุกมุกเขียวเขียวๆนะครับตอนแรกลูกค้าจะมาทำสีเว้ยก็เลยบอกแกไปว่า พี่เสียดายรถ <laughs> ถ้ารถทำสีนะบอกเลยราคาตกครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่รถสีดำมันดีอยู่แล้วนะสภาพก็อาจจะ ขัดเก็บงานได้นะแกจะเอามาทำสีเลยก็เลยแนะนำว่าพี่ครับเอา wrap สติกเกอร์ดีกว่านะจบงานง่ายกว่าราคาไม่ตกเบื่อก็แกะลอกทิ้งได้นะครับรถปี 21 ใช้ไม่กี่ปีดูดิโคตรดุดันเลย เดินมาเป็นสีดำแบบรถบ้านๆอ่ะแล้วก็ดูดิพอแต่งแล้วใส่ลิ้นซิ่งเข้าไปนี่คือลิ้นซิ่ง Kevlar คาร์บอนนะนี่คาร์บอนแท้นะ แล้วก็ wrap โครเมียมเนี่ยที่มันเป็นสีโครเมียมใช่ไหมให้มันเป็นชาดำนะ และไฟหน้าให้มันดูเป็นสี smoke ชาดำหน่อยตัดกับสีเขียวมุกนะนี่คือสติกเกอร์นะเห็นป่ะผมบอกเลยว่าช่างสีตกงานอ่ะเจอสติกเกอร์ยุคนี้เข้าไปนะ เดี๋ยวจะมีครอบกระจก Kevlar นะครับยังไม่มานะครับแล้วก็ครอบมือเปิดที่เป็น Kevlar นะครับคือยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมลิ้นซิ่ง เห็นป่ะเนี่ยมีตั้งแต่ลิ้นนี่มายาวมาเลยไหมยาวมาลากมาถึงตรงนี้เห็นป่ะ ใส่ไฟทับทิมแต่งเข้าไปหน่อยนะฮะโครเมียมด้านท้ายก็ wrap เป็น smoke ดำไปเห็นไหม นี่ดูลิ้นซิ่ง เอาผ้ามาชุบน้ำก็ได้ไปเช็ดไอ้น้ำยา 3M น้ำยาลงหน่อย เดิมทีก็เป็นสีดำเนาะนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะรถสีดำ เห็นไหม รถสีดำ wrap สติกเกอร์เข้ากับทุกสีนะครับผมเคยเจอลูกค้าคันหนึ่งซื้อรถสีส้มมาแล้วก็มา wrap เป็นสีเขียวเปิดประตูมา มันเป็นสีส้มเว้ยมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหม สีดำนี่คือจบสุดนะเห็นไหมมันดูเรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหมรถพี่เขายังสภาพดีกว่ารถเราอะ รถเราเอาผ่านสภาพยังแย่กว่าพี่ก็เลยดูดิ <laughs> รถเราเด็กเด็กใช้อ่ะ มีลูกสองคนก็จะเละหน่อยข้างใน อ่ะเท่ากับว่ารถพี่จบสวยนะครับ งาน wrap นะครับ ขัดเคลือบก่อนนะฮะ แล้วก็เก็บรอยเม็ดหินตรงด้านหน้ากันชนนะครับ แล้วก็ wrap สติกเกอร์รอบคัน ลิ้นซิ่งรอบคันนะครับ wrap โครเมียมรอบคันนะฮะ แอบเชียร์พี่เขาว่าพี่ครับ พี่ขาดเบรกครับ แล้วก็ขาดล้องามๆสักชุดหนึ่งนะ บอกเลยว่าจะหล่อกว่านี้เยอะเลยนะ อ่ะแค่นี้นะ จบสวยนะ ลูกพี่เขามารอรับรถแล้วนะอ่ะโอเค จากร้านชนะครับ ฝากไว้ครับ แค่นี้แหละ